สวัสดีครับ คุณสมนันท์ครับ
สวัสดีครับคุณอาทิตย์ครับก็เจอกันอีกวันหนึ่งนะครับเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าเป็นผมเรียกว่าเป็น first tier ละกันที่เราเห็นสัญญาณ turnaround ที่ค่อนข้างชัดเจนซึ่งถ้าเรามองกลุ่ม property ในแง่ของไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่ทุกคนจะค่อนข้างผิดหวังกับตัวเลข pre-sale ตัวเลข earning ที่ออกมาส่วนใหญ่เป็น negative surprise หมดแต่สังเกตว่าไตรมาส2ทุกคนจะเริ่มมี กลุ่มแรกอย่าง AP แสนสิริเองจริงๆโมเมนตัมไตรมาส1เขาอาจจะไม่ได้แย่เท่าเพื่อนๆเพราะฉะนั้นการ kick off ของเขาในไตรมาส2จะเห็นว่าจะค่อนข้าง kick off ได้เร็วกว่าคนอื่น SC เนี่ยผมมองเป็น second tier นะเริ่มมีสัญญาณที่กลับมาแต่ถามว่าจะร้อนแรงขนาดที่เราเห็นแบบตัวเลขของ AP อย่างเมื่อวานไหมก็คงไม่ขนาดนั้นเพราะว่าอย่าลืมว่าพอร์ตหลักๆของ SC เองเนี่ยมันยังเป็นพอร์ตของแนวราบเพราะฉะนั้นการกลับมาของแนวราบอ่ะมันจะเป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไปมันจะไม่ได้หวือหวาเหมือนคอนโดบางทีมันมีอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่หรืออะไรเปิดมันอาจจะ พลิกกลับมาได้เร็วกว่าแต่ภาพของ SC ที่เราเห็นเมื่อวานจาก meeting เนี่ยก็คือผู้บริหารค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นสำหรับโมเมนตัมไตรมาส2นะเริ่มกลับมายืนระยะกันได้โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของ rejection rate ถามว่ายังสูงไหมจากแบงก์ยังสูงเพียงแต่ว่าแต่ละคนก็ตั้งรับมากขึ้นแล้วก็รับมือมากขึ้นแล้วก็คัด quality ของการขายเพื่อให้ได้เป็น quality backlog มากขึ้นเขาก็มองโมเมนตัมการโอนที่จะเกิดขึ้นในไตรมาส2เนี่ยน่าจะมีแนวโน้มที่ดีกว่าไตรมาส1ค่อนข้างชัดเจนก็คือตัว backlog ที่มันคาราคาซังกันอยู่เนี่ยคิดว่าน่าจะเคลียร์แล้วก็จับโอนได้ในไตรมาส2ที่ดีขึ้นซึ่งถ้าเทียบกับฐานปีที่แล้วเนี่ยโอกาสที่จะโอนมากขึ้น year on year ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นเพราะนั้นในแง่ของโมเมนตัมของกำไรเองจากไตรมาส1เนี่ยที่โอ้ติดลบค่อนข้างเยอะ year on year เนี่ยโอกาสที่ไตรมาส2จะกลับมาใกล้เคียงกับไตรมาส2ปีที่แล้วเนี่ยคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้แล้วก็ปัจจัยบวกเล็กๆไตรมาส2มันจะเป็นเรื่องของตัว extra gain ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่ารูปแบบของการพัฒนาโครงการเนี่ยresidential เนี่ยเรื่องของ joint venture กับคอนโดเป็นเรื่องปกติแต่ธุรกิจของ SC เองเนี่ยหลังๆเนี่ยเขาพยายามจะไปทาง non residential มากขึ้นซึ่งเราชอบนะเพราะว่า non residential ของเขาเนี่ยส่วนใหญ่มันยังเป็นโรงแรมส่วนใหญ่มันยังเป็นตัว warehouse ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเทรนด์ของการ growth ในระยะยาวเนี่ยมันเป็น new S curve ได้ซึ่งรูปแบบของโรงแรมหรือรูปแบบของ warehouse เองเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเห็นผลต่อ earning เนี่ยมันอาจจะเป็นปี 2526 เพียงแต่ว่าระยะทางในการ develop เนี่ยพอเขา sign joint venture เนี่ยมันมีโอกาสที่จะรับรู้เป็นเหมือน premium อะครับก็คือเหมือน mark to market บน value ที่มันเกิดขึ้นอาจจะมี gain มาโปรเจกต์หนึ่ง30 ล้าน 40 ล้าน แต่พอมัน sign หลายๆโปรเจกต์พร้อมๆกันเนี่ยโอกาสที่จะเห็นตัว extra gain ที่เกิดขึ้นมาเป็นตัวช่วยนะสำหรับ earning ไตรมาส2ก็มีเข้ามาบ้าง ก็อาจจะเห็น operation ปกติประมาณ 500 แล้วก็อาจจะมี extra gain ประมาณ100นึง total แล้วอาจจะประมาณ 600 ซึ่งจะเป็น level ที่ใกล้เคียงกับปีที่แล้วคือ 500 กว่า ก็คิดว่าตัว earning เนี่ยน่าจะเริ่มกลับมาก่อนเมื่อเทียบกับเพื่อนๆนะแต่ในกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่อย่างที่ผมบอกก็เป็น second tier ก็มีสัญญาณบวกบางๆเข้ามาในแง่ของตัวของ SC เพราะนั้นเนี่ยโมเมนตัมของ earning พอไตรมาส2โอเค ผมคิดว่าไตรมาส3 4 ก็จะต่อเนื่องขึ้นไป เพราะว่าจะเริ่มมีโครงการใหม่เข้ามาโอนเยอะขึ้นแล้วโดยเฉพาะไตรมาส4เนี่ยที่จะเป็น quarter ที่ peak ว่าจะมีคอนโดใหม่เข้ามาโอนแล้วก็เป็นโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ take up rate ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเริ่มเป็นสัญญาณที่เราจะเริ่ม accumulate ได้แล้ว ถ้าเกิดเราเห็นสัญญาณของ pre sale transfer แล้วก็ตัว earning เป็นไปอย่างที่เราคาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่เริ่มแล้วดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ
อื้อฮือก็เป็นจังหวะที่ราคาหุ้นเนี่ยลงมาด้วยนะคุณสมนันท์นะครับเหลือแค่3บาท10สตางค์เองตอนเนี้ย
ใช่ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นโซนแถวนี้คือ3บาทถึง3บาท10นี่คือโซน
ใช่ครับ
accumulate เลยถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ เพราะว่าในแง่ของ PE ปัจจุบันเนี่ย ถ้าเรา based on บน earning ปี 24 เอง จะเห็น PE แค่ประมาณ 5 เท่ากว่าไม่เกิน 6 เท่าอะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
โอ้อย่างเมื่อวัน AP ก็ 4 เท่ากว่าไม่ถึง 5 เท่า ตัวนี้แบบไม่ถึง 6 เท่าส่งผมคิดว่าณวันนี้คือ risk กับ reward เนี่ยผมคิดว่ามันคุ้มอะเพราะว่าโอกาส downside ผมคิดว่าไม่ได้เยอะ อย่าลืมว่า earning ของกลุ่มอย่าง AP เองอย่างปีที่แล้วเมื่อวานคือเขาทำ new high มา 4 ปีติดนะ ถ้าปีนี้ไม่ new high ผมไม่ซีเรียส
อืม
อย่าง AP ปีที่โทษนะอย่าง SC ปีที่แล้วก็ทำ new high ถ้าปีนี้ไม่ new high สำหรับผมผมไม่ซีเรียสเพราะว่าเทรนด์มันคือ
ครับ
growth มาตลอดมัน based on บน valuation อ่ะมัน ผมคิดว่ามัน 5-6 เท่าผมว่า มันอาจจะถูกไปสักหน่อย ครับผม
ครับผมอะเห็นด้วยครับคุณสมนันท์ครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ